สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องเพียวชาแนลครับ นี่ครับจะพาทุกท่านมาชม ตะบองเพชรนะครับ ที่ไร่วันยังขำครับ อำเภอกันทรลักษณ์นะครับ จังหวัดศรีสะเกษ
โอ้นี่เป็น เพาะพันธุ์ไว้เยอะมากเลยครับ มันจะแปลกกว่าเพื่อนนะครับ เป็นเกลียวๆกว่าเพื่อนเลย
ก็มีท่านท่องเที่ยวนะครับมาถ่ายภาพ เดี๋ยวพาจะเดินชมบรรยากาศข้างในกันนะครับ
ย่าขโมยไปได้เลย
บองเพชรหลายพันเลยครับ นี่ เป็นทางเข้าเลยนะครับ
ไปย่าตรงนั้นด้วย
อู้ตายแล้ว
<laughs>
อู้ตายแล้วปู
พอใจเป็นไงลูก
สวยไหม
นี่คือต้นตะบองเพชร นี่ ใกล้ๆเลย
เนี่ยมีหนัง
นี่มีน้ำด้วย
ตัวนี้เป็นฉบับ ที่เราบอกว่า
วันนี้มีโอกาสมา เที่ยวนะเลยมาถ่ายให้ทุกคนได้ชมเหมือนครับ อันนี้จะเป็นต้นมังคุด
สมมติเย็นเผ็ด
ถ่ายไหมถ่ายไหมถ่ายรูป
พี่ใจพี่ใจมา
หนึ่งสอง ไปดูด้านหลังนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นต้นทุเรียนนะครับต้นทุเรียนที่เล็กๆอยู่ อันนี้ก็ไม่ทราบชื่อว่าต้นอะไรนะสีม่วงๆสวยงามเลยทีเดียวครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังว่า มีสระน้ำด้วย เนี่ยต้นทุเรียนนะฮะ ต้นทุเรียนใกล้ๆเลย
เนี่ยเขา เอาน้ำไปไว้รดไอ้ต้นไม้เขาไงเขาเอาบาดาล
ต้นตะบองเพชรนี่ก็เป็นชอบ ดินที่นี่ก็จะเป็นดินสีแดงอ๋อเขาเลี้ยงปลาตัวเนี่ย มีปลาด้วยปลาอะไรเอ่ย
อย่าเล่นนะ
ระวังระวัง
ยาย
จะลื่นดิ
ปลานินอุ้ยปลานินปลาทอง
อุ้ย ปลาเยอะนี่ไง
สระน้ำ
ไปเลย
ตะบองเพชรใกล้เลยครับ
เอาถ่ายหันหน้ามาทางนี้
ประเภทแบบน้ำแล้วไม่มีน้ำ
โอเค
ระวังลื่นที่จะลงไงทีนี้
ฮะ
โอ้ยชอบน้ำมันก็ไม่ใช่ที่เล่นนะคะ
เอาที่มันจัดการเอาแหละครับ
กัดจริง
ต้นสาเกต้นสาเกต้นสาเก
สาเก นี่ทุเรียน
สาเกไม่ได้พูด
ทุเรียนภูเขาไฟ
ก็มันต้นสาเกไง
ไม่หนูจะถ่าย
กินดอกกินผลแล้วฮะ
อ๋อตอนนี้กินใบ
อ๋อกินใบสรรพคุณเขาช่วยยังไงครับ
เออเป็นยาระบายค่ะ
ระบาย
อันนี้บอกเป็นยาระบาย โอ้
กินได้
เนี่ยเอา
แต่ว่าตั้งแต่ตอนเช้า
อันนี้กินใบ
อ๋อ
ถ้าสายมาคือจะไม่มีรสชาติแล้วช่วงนี้คือไม่มีรสชาติ
อ๋อเขากินตอน
อ๋อเหรอ
ตั้งแต่ช่วง
เช้า
อยากกิน
ประมาณแบบดึกๆถึงประมาณ2
โอ้กินไม่ได้
แล้ว
โมง
มัน
ต้นหนามมันกินได้ครับเนี่ย
ตัวไหนอันนี้ไม่ได้ค่ะ
โอ้จะไปกิน
ลูโท
อันนี้มิทโล
ได้ไง
มิทโล
แต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้นะจะกินดอกกินผลได้นะหน้าสวน
เอาแล้วมีกินได้ยัง
กินดอกกินผล
ดอกไม้มันยังไม่เก็บค่ะจามาคารู
อันนี้พันธุ์อะไรครับเนี่ยอะไร เซลมาคารู
จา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 มาคารู
จ้า
จามาคารู
จามาคารูสายพันธุ์
จะมาคารู
กิโลคาเว
อากาเว่
มาคารูออโตเว่
แล้วก็เป็นมันไปกอบแบบพวกนั้น
ตัวนั้นก็น่าจะเป็น
เขากวางออสเตรเลียค่ะ
เขากวางออสเตรเลีย
แล้วนี่เป็นพวก
ออสเตรเลียไม่ใช่ออสเตรเลีย
ที่คัด อันนี้จะกินได้สองอันนี้แล้วก็ตอนนั้นแปลงนั้นเป็นคอนเสิร์ตอันนั้นจะกิน
กินได้ กินใบ กินใบกินช่วงเช้านะครับช่วงนี้ก็จะไม่มีรสชาติแล้ว
กินได้
กินได้เดี๋ยวถึงกินตอนเช้า
แต่ต้องมาตอนเช้าๆใช่ไหมถึงจะกินได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะใช่
กินได้กิน
แต่ว่า
มัน
สดๆนี่บอก
เหมือนบ้านหางจระเข้ไหม
อ๋อถ้าแบบนี้
มันจะมีเมือกเหมือนว่านหางจระเข้เลย
แบบนี้ใบละ100
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาไปผูก
อันนี้ไปปลูกแล้วก็รอมันแตก
อ๋อปลูกได้
ล้างมือเลย
เขามักดินแบบไหนครับเนี่ยเขามักชอบดินแบบไหน
เดี๋ยว
เขาชอบดินแบบไหน
ชอบดินที่แบบดินแบบนั้นก็ได้ขอแค่มันไม่อุ้มน้ำ
มันไม่ชอบน้ำนะ เนาะ
มันไม่ชอบน้ำแต่ว่าถ้าฝนตกใส่เราก็ไม่ต้อง
ครับ พืชทนน้ำครับพืชแคมครับ
ไอ้แรงว่างแรงศรัทธา
เดี๋ยวพาไปชมใกล้ๆเลยฮะ
เฮ้ยอันแดง
ดอกของมันดอกของมันนี่
เฮ้ยสวยอ่ะ
เดินเข้าไป
ยังไงผล
ตรงนี้ครับก็จะเป็นร่องรอยที่ตัดขายครับ ร่องรอยที่ตัดออกไปดูถึงที่ครับตรงนี้
ตัวมันก็จะเท่าๆกันแหละค่ะแต่ว่า
แพ็ค ไปขยายพันธุ์ได้ จากดอกก็จะเป็นผล
ดูดิสดๆเดินเข้ามา
เป็นพืชและทนแล้งนะครับพืชแคมนี่เห็นไหมที่เป็นดอกมัน
อุ้ย ชัดๆเลยอ่ะ
ชัดๆเลยอ่ะ
ไม่มีสองอันอ่ะ
โอ้สวยงาม
มีมะม่วง
หนวด
หิมพานต์
เราจะพาฝ่าดง ตะบองเพชรไปนะโอ้ข้างหน้าให้มันโตเต็มที่แล้วก็จะมี จากดอกก็จะกลายเป็นผล สามารถกินได้ครับ
เอ๊ะอะไรเนี่ย
โอ้โหระวังน้ำระวังน้ำ
อะไรอ่ะ ไม่มีนะ
เฮ้ยอันนี้มีน้ำด้วยนี่
อย่าเป็นคนอย่างนี้สิ อะไร
ระวังลูกระวัง
เฮ้ย เฮ้ยไปได้นะ มือหนูเหลืองหมดแล้วเนี่ย ไปจับอะไรอ่ะ ไปจับดินเหรอ
แอร์ทุกอย่างไป
ระวังน้ำลูกน้ำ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  เนี่ย วันนี้มาซื้อ ต้นแรกจากนะครับเรามาถึงที่ฟาร์มนะครับฟาร์มกระบองเพชร
เหมือนจะเป็น
ไร่วันยังขำ
ส่วนมากคนจะคิดว่าเป็นพญาไรใบแต่ว่าไม่ใช่ โอ้นี่มัน
ไหนหนูแนะนำพี่อะไร
ก็เป็น ความยาวประมาณ
นะครับ คุณแม่อยากได้นะ ไปปลูกเรื่อยๆเหมือนเนาะ
2 เดือนรากออกแล้วก็
2 เดือน
ตั้งตัวได้ประมาณ3-4 เดือน
นะ
ถ้าเกิดว่ามันตายล่ะ
ไม่ตายค่ะขอแค่แม่ไม่รดน้ำเยอะก็พอ มันไม่ชอบ
ดูถึงที่ครับตรงนี้
ตัวมันก็จะเท่าๆกันแหละค่ะแต่ว่า
แพ็ค เตรียมส่งแล้วนะครับ
มันติดแล้วตัวยาวมันก็จะสูงขึ้นอีกไง
ตอนนี้นะครับก็เป็นเมล็ดพันธุ์ที่
ขนส่งแบบ
แพ็คเตรียมขนส่ง
ส่งตรงนี้ก็เขียนให้ลูกค้าหมดเลย ถ้าส่ง
ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปไปด้วยครับ พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ